เสียดายนะถ้าเตี่ยจิวอ่วยของเราจะหายไปแม่นันอยู่ในครัวกำลังเตรียมทำคอร์ส9เมนูฉลอง8เทศกาลจีนนะเลยนึกขึ้นได้ว่าเมื่อครู่นี้เราอยู่ในกลุ่มภาษาจีนกันแล้วเพื่อนก็มีพูดถึงคำว่าซาเตียวเตียวซาจะบอกว่าภาษาจีนแต้จิ๋วอะมันดิ้นได้แค่สลับคำแค่นั้นเองความหมายก็เปลี่ยนแล้วก็สนุกมากๆเลยนะเช่นซาเตียวซาเตียวก็แปลว่าไม้แขวนเสื้อพอสลับกันเป็นเตียวซาก็คือ เอาเสื้อไปแขวนหรือแขวนเสื้อนั่นเองไม้แขวนเสื้อกับแขวนเสื้อหรือซาแนแหน่ซาซาแนก็คือราวตากผ้าแหน่ซาก็เอาผ้าไปตากสนุกไหมคะแม่นันก็เลยอยากให้เพื่อนๆน่ะมาฝึกภาษาจีนแต้จิ๋วกันบางคนน่ะเคยคุยกับพ่อแม่ตอนยังเด็กๆเหมือนแม่นันน่ะแม่นันก็คุยกับตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยในซอยไม่มีภาษาไทยกันเลย พอแม่สิ้นไปก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่แม่นันก็ยังคงใช้กับพวกอาแจ้นะคะก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่แบบว่าพอสิ้นบุญพ่อแม่ไปแล้วเริ่มเลือนเลือนลืมลืมเพราะลิ้นเริ่มแข็งไม่ได้ใช้แล้วกลับมาใช้กันค่ะกลับมาทบทวนกันในกลุ่มของเราเราเนี่ยแหละมาพูดกับแม่นันมาพูดกับเพื่อนๆกับเราซื้อกับใครก็แล้วแต่นะคะเตี่ยจิวอ่วยสนุกแล้วก็เพราะเสียดายนะถ้าภาษาจีนแต้จิ๋วของเราจะหายไปเพราะฉะนั้นแม่นันสนับสนุนให้หันกลับมาใช้กันนะคะพูดผิดสำเนียงจะพูดแล้วมันเพี้ยนหรือจะอะไร ขอให้ได้พูดอย่างเพื่อนบางคนเขียนมาแล้วแม่นันมีความรู้สึกว่า สำเนียงเขาเพี้ยนไปนะแต่แม่นันรู้ว่าคำที่เขาเขียนมาคำนี้หมายถึงอะไรมันก็โอเคอ่ะมันสื่อสารกันได้เพราะฉะนั้น อย่าไปฟังนะคะคนที่บอกว่าเอ้ยลือตาตาลือติดตาเจี๊ยแซเฮียเจี๊ย เอาที่เราเคยฟังจากพ่อแม่ เอาที่เราเคยได้ยินจากพ่อแม่มาใช้แล้วถ้าเรากลัวว่าสำเนียงถูกต้องไหมใช่คำนี้หรือเปล่าเราก็สอบถามในกลุ่มเพื่อนๆได้ไม่ต้องอายนะคะอย่าทำให้ตัวเองต้องเสียความรู้สึกแล้วก็เลิกที่จะใช้ภาษาจีนไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ละเฮียรี่แต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านของพ่อแม่ที่เราเกิดมาสำเนียงไม่เหมือนกันสำเนียงไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาพูดมันก็คนนี้สำเนียงนั้นคนนั้นสำเนียงนี้เหมือนภาษาอังกฤษแต่ว่า เป็นจีนเหมือนกันน่ะเราจับใจความได้ถูกไหมคะเราฟังอ๋อเขาสำเนียงนี้เพราะว่าพ่อแม่เขาอยู่ตำบลนี้อยู่หมู่บ้านนี้ไม่เหมือนสำเนียงเราแต่ความหมายเหมือนกันฟังออกฟังรู้เรื่องอย่างแม่นันเขียนผิดหรือแม่นันไม่แน่ใจว่าคำคำนี้มันถูกไหมแม่นันก็เขียนถามไปหรือมีผู้ใหญ่หลังไมค์อะไรเงี้ยแม่นันก็ถามไปนะคะถามได้เราถามได้เพราะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวพูดผิดถ้าเราไม่พูดเราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไม่พูดคนอื่นจะรู้ได้ยังไงว่า คำเนี้ยต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนั้นแล้วเขาก็ให้คำแนะนำเรานะคะขอคำแนะนำจากเขาไม่ต้องกลัวไม่ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกเฟลหรือว่าไม่อยากใช้ภาษาจีนอีกต่อไปนะแนะนำมีครูบาอาจารย์สอนเหล่าซือที่เขาสอนภาษาแต้จิ๋วเก่งๆตอนนี้อย่างเช่นเหล่าซือจินนี่แม่นันก็เรียนภาษาจีนแต้จิ๋วกับเหล่าซือจินนี่เหล่าซือจินนี่ก็เก่งมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำแม่นันแนะนำถ้าใครอยากรื้อฟื้นภาษาจีนแต้จิ๋วก็เข้าไปเรียนกับเหล่าซือได้ แม่นันไม่ได้เก่งภาษาจีนนะคะเคยใช้กับอามาแต่เด็กๆเราก็จำว่าสำเนียงนี้ของเราอันนี้ต้องพูดยังไงเจ๊บวยหรือคือตีก่ออะไรนู่นนั่นเพราะนั้น เชื่อแม่นันนะคะใครจะว่าอะไรก็ไม่ต้องไปฟังเราก็ใช้แม่นันก็ยังต้องศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆเพราะศัพท์เพราะว่าแม้แม่นันจะพูดได้แต่ก็ได้เพียงพื้นๆศัพท์สูงๆศัพท์ธุรกิจแม่นันก็คือสมัยเราเด็กเราได้ยินพ่อแม่มาแบบนี้เราโตเราก็ห่างเหินพ่อแม่ไม่ได้ใช้ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยเสียดายนะถ้าเตี่ยจิวอ่วยของเราจะหายไปเพราะนั้นกลับมาฟื้นฟู กลับมาฟื้นฟูกันนะคะเตี่ยจิวอ่วยห่อหอเตี่ยจิวอ่วยบวยออก